สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ กลับมาพบกับเซลล์ตุ๊กกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เซลล์ตุ๊กจะพาไปชมรอบคันนะครับ Hilux Revo Minor Change Model Year สองพันยี่สิบ ในรุ่นย่อย Z Edition นะครับ สี่ ประตู เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าระหว่างรุ่น Entry ตัวเริ่มต้นกับตัว Mid ซึ่งถือเป็นตัวท็อปสุดของ Z Edition เนี่ย ออปชั่นต่างกันมากน้อยแค่ไหน มีตรงจุดไหนต่างกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับไป
White lies, blurry lips, sweet as poison. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home turned to ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, want you leave. Oh, nothing left, come daylight, come daylight.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Hilux Revo Z Edition สี่ ประตูนะครับ ต้องบอกว่าตัวที่จอดอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นในรุ่นย่อยรุ่น Entry นะครับ แล้วก็รุ่น Mid นะครับ คันฝั่ง ซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเป็นในรุ่น Entry นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม ส่วนตัว ฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นตัว Mid เกียร์อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาชมเรื่องของภายนอกกันก่อน เท่าที่ผมดูในส่วนของภายนอกนะครับ ภายนอกเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นสีดำเงาพร้อมแถบโครเมียมเหมือนกันทั้งคู่ นะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ มือจับประตูนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย ก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันทั้งคู่เลย นะครับ ตัวรายละเอียดเนี่ยครับกระจกมองข้าง เหมือนกันทั้งคู่เลย นะครับ มือจับประตู ก็เหมือนกันทั้งคู่ นะครับ ที่แตกต่างนะครับตัว Entry ก็คือตัวล้อเนี่ยครับที่แตกต่างกันทั้งสองรุ่นนี้ ตัว Entry เนี่ยนะครับลูกค้าจะได้ในส่วนล้อที่เป็นล้อกระทะ นะครับขอบ สิบห้า นิ้วนะครับรัดด้วยยาง สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับในตัวของรุ่น Entry นะฮะ พอเป็นรุ่น Mid อ่า รุ่น Mid เนี่ยลูกค้าจะได้เป็นล้ออลลอยนะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ รัดด้วยยาง สองหนึ่งห้า หกห้า อาร์ สิบหก นะครับอันนี้คือจะเป็นจุดแตกต่างกันละในเรื่องของตัวภายนอกก็คือเรื่องล้อที่แตกต่างกันระหว่างรุ่น Mid กับ Entry นะครับ อีกจุดหนึ่งผมมองว่าเสียดายนะครับจากตัว Z Edition ตัวก่อน Minor Change เนี่ยก็คือในส่วนของโป่งโป่งล้อจะไม่เหมือนตัวตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับรุ่นก่อน Minor Change จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับโป่งข้างเนี่ยจะเป็นธรรมดาแต่เขาจะติดเป็นซุ้ม คิ้วซุ้มล้อเพิ่มขึ้นมาสีเดียวกับตัวรถนะครับ เนี่ย จะไม่ใช่อ่าเป็นโป่งเหมือนตัวยกสูงที่อ่านูนออกมาในตัวของตัวแก้มข้างนะครับเป็นโป่งโป่งล้อซุ้มล้อแบบธรรมดาแต่มาใส่คิ้วซุ้มล้อเพิ่มนะครับถ้าถามผม ผมความรู้สึกส่วนตัวผมผมชอบโป่งตัวเก่ามากกว่า นะครับ แต่ว่าก็เข้าใจได้แหละครับว่าในรุ่น Hilux Revo Minor Change ตัว Z Edition เนี่ยเขาจะทำมาสองแบบด้วยกัน ก็คือตัว Standard เอส ที ดี ลูกค้าจะเห็นในใบราคานะครับ เอส ที ดี ต่อท้ายเนี่ยก็คือ มันจะไม่มีโป่งตรงนี้ เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ซื้อรถไปใช้งานแต่ไม่ได้อยากจะแต่งไม่ได้มีความต้องการที่จะเปลี่ยนล้อนะครับออกรถไปใช้ในใช้งานในบริษัทหรือใช้ส่วนตัวแต่ไม่ค่อย ชอบในการแต่งรถเท่าไหร่อยากใช้เดิมๆจากโรงงานนะครับกลุ่มนี้เนี่ยลูกค้าสามารถสั่งเป็นตัวที่เป็นอ่า standard ที่ไม่มี คิ้วล้อตัวนี้ได้ นะครับแต่สำหรับสายซิ่งสายแต่งก็สั่งเป็นตัวนี้ครับ เผื่อลูกค้าอยากไปเปลี่ยนล้อที่มีอ่าหน้ากว้างที่มากขึ้นนะครับล้อซิ่งต่างๆก็สั่งตัวแบบมีคิ้วล้อได้ซึ่งราคาเนี่ย มันจะต่างกันนะครับตัว ไม่มีคิ้วล้อเนี่ยครับราคาจะถูกลง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัว standard เนี่ย จะไม่ได้ต่างแค่คิ้วล้ออย่างเดียวมันจะต่างตรงตัวกระจังหน้าด้วย กระจังหน้าเนี่ย ถ้าเป็นตัว standard เนี่ยนะครับมันจะเป็นกระจังหน้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นดำด้านและไม่ใช่ดำเงา ขอบตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านก็คือจะดำหมดเลยครับ จะดำหมดเลย นะครับตัวกระจังหน้าถ้าเป็นตัวที่เป็นรุ่น standard นะครับที่ไม่มี คิ้วซุ้มล้อมาให้ นะครับ ด้านหน้าเนี่ย ในเรื่องของระบบไฟเนี่ยเหมือนกันทั้งคู่ก็คือเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ แสงก็คือเป็นแสงหลอดฮาโลเจนนะครับเป็นหลอดไส้ ตัวไฟตัดหมอกก็ไม่มี ทั้งคู่เลย ไฟตัดหมอกไม่มี นะครับ ลูกค้าก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ครับก็คือสั่งเป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของทาง โตโยต้านะครับสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ นะครับ แต่อีกจุดหนึ่ง ที่ผมว่ามันหายไปจาก รุ่นที่แล้วนะครับตัวโฉมก่อนไม่ได้ใช้ก็คือเนี่ยครับ ไฟเลี้ยว กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมันถูกย้ายมาอยู่ที่แก้มครับ แก้มข้างทั้งคู่เลยทั้งตัว Entry แล้วก็ตัว Mid นะครับ อ่า อันนี้อยู่โซนด้านหน้ากับด้านข้าง เดี๋ยวผมพาไปดูโซนด้านหลังก่อนว่ามันแตกต่างมากน้อยแค่ไหน ในส่วนด้านท้ายเนี่ย ผมมองว่าเหมือนกันครับ ตัวมือจับ อ่า มือจับฝาท้าย มือเปิดฝาท้ายนะครับ ก็เป็นสีดำด้านนะครับ รุ่น Mid จะยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับ อ่า ต้องบอกก่อน มันจะไม่เหมือนตัวยกสูง ตัวยกสูงรุ่น Mid ขึ้นไปเนี่ยลูกค้าได้กล้องมองหลังละนะครับ แต่พอมาเป็นตัว Z Edition เนี่ย จะยังไม่ได้ในส่วนออปชันตัวนี้ก็คือตัวกล้องมองหลัง เนี่ยครับ Entry ก็เหมือนกัน มือเปิดฝาท้ายเป็นสีดำด้านนะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะแตกต่างจากตัวสูงก็คือในเรื่องของตัวไฟท้าย ไฟท้ายจะไม่ใช่เป็นไฟท้ายแบบ อ่า แอล อี ดี Light Guiding เหมือนตัวยกสูงนะครับ เป็นไฟท้ายแบบธรรมดา ก็คือตัวเตี้ย Z Edition กับกระบะตอนเดียวเนี่ยจะได้ไฟท้ายแบบนี้นะครับ เป็นหลอดไส้ไม่มี แอล อี ดี Light Guiding เหมือนตัวยกสูงนะครับ ตัวมิดก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยตัวมิด เท่าที่ผมดูเนี่ยหลักๆเลยนะครับ ออปชันระหว่างตัวมิดกับตัว Entry เนี่ยที่เห็นต่างกันเนี่ยก็คือในเรื่องของล้อภายนอกจุดเดียวเลยที่ผมเห็น คือในเรื่องของตัวล้อกระทะกับล้อแม็กแค่นั้นเองนะฮะไล่ฝ้าด้านหลังก็มีด้วยกันทั้งคู่นะครับไล่ฝ้าหลังมีทั้งคู่ สรุปก็คือภายนอกถ้าเทียบถ้าลูกค้าเทียบกับตัว Z Edition ตัวตัวก่อน Minor Change เนี่ยที่หายไปนะครับก็คือกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างแบบโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวถูกตัดออกไปนะครับพอมาเป็นตัว Model Year สองพันยี่สิบ เนี่ยตัว Minor Change เนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับไฟเลี้ยวถูกย้ายไปอยู่แก้มด้านข้างนะครับรายละเอียด detail ภายนอกอยู่ประมาณนี้นะครับผมเอาละครับเรามาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันดีกว่า ด้วยความที่ว่า Hilux Revo Z Edition เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีให้เลือกแค่ สองจุดสี่ ลิตรเท่านั้นนะครับผมรหัสเครื่องยนต์ก็จะเป็น สอง จี ดี นะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Generation ที่สองและมีการปรับปรุงพัฒนามานะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกระบบที่เคลือบสาร coating ลดแรงเสียดทานในชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับระบบหัวฉีดแบบ ไอ อาร์ นะครับเพิ่มแรงดัน Common Rail ให้มีประสิทธิภาพในการฉีดจ่ายน้ำมันให้เป็นละอองฝอยละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อความประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าส่วนพละกำลังเนี่ย นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เหมือนกันนะครับทั้งคู่เลยทั้งตัว Entry แล้วก็ตัวนู้นจะเป็นตัว Mid นะครับเหมือนกันตัวเครื่องยนต์ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่แรงบิด แรงบิดเนี่ยถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตรนะครับ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวเกียร์อัตโนมัติเนี่ยแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ รองรับน้ำมัน ได้สูงสุด บี สิบ กับ บี ยี่สิบ นะครับตัวนี้รองรับ รายละเอียดของเครื่องยนต์นะตอนนี้เรามาดูตัว Mid ก็เหมือนกันครับรายละเอียดเหมือนกันแต่สเปคที่ผมแจ้งไว้ก็คืออย่างที่บอกครับต่างกันแค่แรงบิดระหว่างเกียร์ธรรมดากับเกียร์อัตโนมัติแค่นั้นเอง เกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับผม รายละเอียดก็อยู่จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนถัดไปกันครับไป เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ ภายในของตัว Entry กันละ นะครับ รายละเอียดภายในเริ่มที่ตรงแผงข้างประตูก่อนนะครับ ในส่วนของตัวแผงข้างประตูเนี่ย สังเกตได้เลย ที่หายไป นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยมันแค่ปรับไฟฟ้า แต่ไม่ได้พับเก็บไฟฟ้าเหมือนตัวก่อน Minor Change นะครับ ตัววัสดุตกแต่งตรงนี้นะครับจะเป็นพลาสติก สีดำด้าน นะครับตัวนี้ มือจับ เป็นสีดำด้าน นะครับในตัว Entry ถัดมาเบาะ เบาะเป็นวัสดุเบาะเป็นเบาะผ้า นะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับผมถัดมาตรงส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยนะครับเป็นแบบยูริเทนนะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงปุ่ม ควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ไม่มีจะไม่เหมือนตัว Entry ในตัว Prerunner นะครับตัว Entry Prerunner เนี่ย จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงปุ่มควบคุมเรื่องของจอ เอ็ม ไอ ดี มาให้นะครับจอแสดงข้อมูลการขับขี่เนี่ยจะมีปุ่มสองปุ่มตัวนี้ด้านข้างเลยถ้าตัวยกสูงนะครับแต่พอเป็นตัว Z Edition เนี่ยตัว Entry เนี่ยไม่มีเลย โล่งๆมาตรวัดในรุ่น Entry เนี่ย จะไม่ใช่มาตรวัดเรืองแสงแบบ Optitron นะครับ ไม่มีจอสีแสดงข้อมูลการขับขี่ตรงกลางนะครับ เรียกได้ว่า เหมือน รุ่นก่อน Minor Change นะครับเป็นจอแบบธรรมดา พื้นหลังสีดำ นะครับตัวหนังสือเขียนเป็นสีขาว นะครับ แต่ นี่ สำคัญตรงนี้ครับ ได้จอมาแล้วเครื่องเสียงแบบจอสัมผัส แปด นิ้ว นะครับรองรับ Apple CarPlay รองรับระบบ Android Auto นะครับ ตรงนี้ก็เสียบ ยู เอส บี นะครับ จะอยู่ตรงนี้ จอ แปด นิ้ว แต่ยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับ เป็นจอ แปด นิ้ว แล้วก็ มีระบบ T-Connect มาให้ด้วย T-Connect เนี่ยเป็นระบบที่ลูกค้าสามารถ ดูพิกัดตัวรถได้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมทำคลิปอธิบายระบบตัวนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ ถัดลงมาเนี่ย แอร์เป็นแบบธรรมดา นะครับ ธรรมดามีไล่ฝ้าหลังมาให้ นะครับ ช่อง ไฟ นะครับ ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สองฝั่งมีมาให้ นะครับ หัวเกียร์ ไม่ได้หุ้มหนังเป็นยูริเทนนะครับ ปุ่มโหมดการขับขี่ นะครับ มีมาให้ นะครับ โหมดการขับขี่มีมาให้ครับ Power Mode Eco Mode มีมาให้ กล่องเก็บของ ช่องเก็บของ อ่า ตัวนี้จะ ไม่ได้เป็น cool box นะครับ เป็นช่องเก็บของธรรมดาปกติ ไม่มีช่องปล่อยลมแอร์เป็น cool box เก็บของได้เฉย ด้านบน ด้านล่าง ด้านล่างก็เปิดแบบธรรมดาครับ ไม่มีแบบ soft touch นะครับ ไม่มีหน่วงมาให้ ก็คือตัว entry ตัวเริ่มต้นก็จะมีอยู่ประมาณนี้ กล่อง คอนโซลกลางตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติก แข็งๆ แต่ว่ามีลวดลายเหมือน อ่า เย็บหนัง แต่ว่าตัววัสดุตรงนี้เป็นแข็งๆนะครับ เปิดมา ช่องใส่ของ แล้วก็ใส่ของได้เยอะอยู่พอสมควร นะครับ ช่องเก็บแว่น นะครับ ใส่แว่นตามีมาให้ ไฟห้องโดยสารตอนหน้ามีมาให้ นะครับ ตรงนี้ แผงบังแดดด้านข้างคนขับมีกระจกมาให้ด้วย นะครับ ส่วนตรงฝั่ง คนขับ ไม่มีกระจกแต่มี สำหรับเสียบใส่นามบัตรมีมาให้ นะครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นตัดแสงแบบธรรมดา นะครับ ออปชันก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ก็เบาะเป็นเบาะผ้านะครับผมตัววัสดุตกแต่งตรงนี้นะครับ เป็น พลาสติก นะครับ สีดำด้าน ตรงช่องตรงนี้ก็จะเป็น ดำนะครับ สีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับผม ตัวเบาะด้านหลังอ่าพับได้เหมือนกันครับ แยกพับแบบ หกสิบ สี่สิบ เผื่อคุณลูกค้า ต้องการจุของ นะครับ ที่มีความสูงเนี่ยก็ใส่ของได้ก็พับเบาะขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับตะขอตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับ ตัวนี้เอาเชือกนี้เกี่ยวกันนะครับ ที่วางแขน มีมาให้นะครับ ที่วางแขนมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ด้วย ถัดมา ที่แขวน สัมภาระ เหนือศีรษะมีมาให้ ที่แขวน ตำแหน่งหลังเบาะคู่หน้ามีมาให้เหมือนกัน นะครับ รายละเอียด ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของภายในของตัว Entry นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในในรุ่น Mid กันนะครับ ว่า จะแตกต่างกับรุ่น Entry มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันป่ะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในของตัว Mid กันแล้วนะครับ จุดสังเกตได้ชัดเลยก็คือตัวนี้ครับ เป็นพลาสติกสีดำเงานะครับ เมทัลลิก ก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่า กระจกมองข้างก็ยังไม่ได้พับเก็บไฟฟ้า ยังแค่ปรับไฟฟ้าอย่างเดียวแต่ไม่ได้พับเก็บไฟฟ้านะครับ ส่วน มือเปิดประตูด้านใน เป็นโครเมียม แถบตัวนี้ เป็นสีเงิน เมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นรุ่น Entry เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีดำด้าน เข้ามาภายในอ่าอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นต่างกันเลยก็คือตัวนี้ครับ พวงมาลัย นะครับผม พวงมาลัยเนี่ย ต่างจากรุ่น Entry เลยก็คือตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังตรงนี้นะครับ มีปุ่มควบคุมเรื่องของจอแสดงข้อมูลการขับขี่จอสีแบบ ที เอฟ ที คือตัวนี้ มาตรวัดเนี่ยเป็นมาตรวัดแบบเรืองแสงแบบออปติตรอน พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบจอสี ที เอฟ ที รุ่น Mid ได้มาแล้ว ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงมีมาให้ จะไม่เหมือนรุ่น Entry Entry นี่คือพวงมาลัยจะโล้นเลยครับ ไม่มีอะไรเลย นะฮะ ช่องวางแก้วน้ำ ทั้งสองฝั่งมีมาให้ ตัว Entry เมื่อสักครู่นี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งถัดมานะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผม อีกจุดหนึ่งก็คือจอมีเหมือนกันนะครับ ตัวจอขนาด แปด นิ้วนะครับ เหมือนกัน รองรับ Apple CarPlay รองรับ Android Auto นะครับ มีระบบ T-Connect มาให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานของทาง Hilux Revo ทุกรุ่น ตัวนี้จะมีมาให้ Air นะครับ เป็น แอร์ แบบธรรมดา ช่องชาร์จไฟสองฝั่งมีมาให้ นะครับ มีมาให้ ช่องเก็บของที่พักแขนตรงนี้ครับ อ่า เขาหุ้มผ้ามาให้แล้ว เมื่อสักครู่นี้จะเป็นพลาสติกแข็งเลย ตัวนี้มีหุ้มผ้านุ่มๆนะครับ ช่องเก็บของก็ใส่ของได้เยอะเหมือนเดิมช่องตรงนี้ อ่าช่องนี้เป็น cool box แล้วครับสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิเครื่องดื่มได้เวลาเราเดินทางไกลนะครับ ก็ซื้อเครื่องดื่มเย็นๆมาก็ใส่ไว้ในกล่องนี้ได้นะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิ ตรงนี้ก็ยังเป็นระบบไม่มีหน่วงเหมือนเดิมนะครับตัวมิดกระจกมองหลังก็ ตัดแสงแบบธรรมดาช่องเก็บแว่น มีมาให้ ไฟ มีมาให้เช่นเดียวกัน ที่บังแดด มีกระจก มาให้นะครับ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าข้างคนขับมีมาให้กระจก ส่วนฝั่งคนขับ ไม่มีไม่มีกระจกเหมือนกันแต่มีช่องสำหรับเสียบนามบัตร นะครับมีมาให้ นะครับ แถบตรงนี้เป็นสีเงิน ถ้าเป็นตัว Entry เนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวแถบตัวนี้ ตรงช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ก็เช่นเดียวกัน นะครับ Entry จะเป็นสีดำตัวนี้เป็นสีเงิน นะครับ พวงมาลัย นะครับ ก็สวยงามครับตกแต่งด้วยแถบสีเงินตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันป่ะ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึง ห้องโดยสารตอนหลังของรุ่นมิดนะครับจุดสังเกตง่ายๆก็คือตัวนี้ครับที่จะต่างกัน ระหว่างสีดำด้านกับดำเงาตัวมิดดำเงา Entry ดำด้านนะครับส่วนแถบตรงนี้นะครับตัวมิดสีเงินนะครับตัว Entry จะเป็นสีดำด้าน ตัวนี้นะครับตัวมิดเป็นโครเมียมนะครับตัว Entry สีดำด้าน อีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นต่างกับตัวยกสูงนะครับก็คือตัวนี้จะไม่มีเสาเพราะว่าตัวเตี้ยนะครับ ตัวที่ดึงที่จับเนี่ยก็ ขึ้นลงมันก็จะไม่ได้ลำบากเหมือนตัวสูงตัวสูงเขาจะมีที่จับมาให้ นะครับ แต่พอเป็นตัวเตี้ยไม่มีมาให้แต่ตัวเตี้ยถ้าเป็น เด็กเล็กๆนะครับก็จะใช้เกี่ยวตัวนี้ครับจับตรงนี้ นะครับ ซึ่งเขาทำเป็นร่องไว้ นะครับ ทำเป็นร่องไว้นะฮะ เป็นร่องไว้เลยสำหรับ ดึงเกี่ยวขึ้นรถนะครับเบาะก็พับได้เช่นเดียวกันนะครับดึงพับขึ้นมาได้นะครับพับแยกเช่นเดียวกัน ที่วางแขนก็มีเหมือนกัน นะครับ ตำแหน่ง แขวนของมีมาให้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็มี นะครับ ก็หลักๆด้านท้ายก็จะมีจุดแตกต่างเล็กๆน้อยๆครับเรื่องของโทนสีการตกแต่งภายในระหว่างรุ่น Mid กับ Entry แล้วก็จุดหลักๆที่ผมเห็นก็คือตัวมาตรวัดที่จะไม่เหมือนกันนะครับ พวงมาลัยนะครับพวกปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับพวกพวงมาลัยหุ้มหนังหัวเกียร์หุ้มหนังอะไรพวกนี้มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมสรุปท้ายคลิปกันดีกว่าครับไป ครับ หลังจากที่เราได้ไปชมทั้งภายนอกและภายในของรถทั้งสองรุ่นนะครับ ก็คือ Hilux Revo Z Edition ในตัว Entry เกียร์ธรรมดา แล้วก็ตัว Mid เกียร์ออโต้กันแล้วนะครับ ก็ทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องความต่างนะครับ ภายนอกกันก่อน ภายนอกต่างกันแค่ตัวล้อนะครับ ล้อแม็กอย่างเดียวเลย ตัว Entry เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า ตัว Mid นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ต่างกันแค่นั้นเลยครับภายนอกนะแล้วก็ทีนี้มาในเรื่องของภายใน ภายในจุดหลักๆที่ต่างกันก็คือในเรื่องของตัวมาตรวัดนะครับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็โทนการตกแต่งในเรื่องของอแถบบนคอนโซลนะครับ แล้วก็แถบตัวแผงประตูข้างนะครับ แล้วก็พวกแผงควบคุมสวิตช์กระจกหน้าต่างนะครับที่ต่างกันนะครับ ก็หลักๆก็จะต่างกันอยู่ประมาณนี้ ถามว่าในตัวรุ่นย่อยทั้งสองรุ่นตัวไหนน่าใช้ ตัวไหนเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนนะครับ เอางี้ผมมองว่าถ้ากลุ่มลูกค้าที่เป็นแนวสายซิ่ง ซื้อไปแต่งจะไปทำเพิ่มแต่งเพิ่มนะครับ ผมมองว่าดูตัว Entry ก็เพียงพอละ ในตัว Entry Gear ธรรมดาคันที่รีวิวกันเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยราคารถในรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พัน บาทนะครับ ในรุ่น Entry เกียร์ธรรมดา ส่วนตัว Mid เกียร์อัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาท ต้องบอกว่าในรุ่นย่อย Z Edition เนี่ย ถ้าลูกค้าจะต้องการรถที่เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยต้องเล่นตัว Mid เท่านั้นนะครับ Entry จะไม่มีตัวเกียร์อัตโนมัติ ทีนี้ถ้าลูกค้าสไตล์อยากซื้อใช้งานในครอบครัว อยากใช้เป็นแบบรถยนต์ใช้งานส่วนตัวอะไรพวกนี้นะครับ โดยสารพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยนะครับ ถ้าลูกค้ามองเกียร์อัตโนมัติในรุ่น Mid เนี่ย ผมแนะนำว่าลูกค้าลองดูเทียบกับตัว Prerunner ในรุ่นย่อย Entry เกียร์อัตโนมัติ ตัว Mid Z Edition Auto เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาท ตัว Prerunner Entry Auto สี่ประตูเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคาผมมองว่ามันก็ต่างกันไม่เยอะ ในกรณีที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ด้วยเนี่ยนะครับ เงินดาวน์กับยอดผ่อนต่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้เพิ่มมาถ้าขยับไปเล่นตัว Prerunner ในรุ่นย่อย Entry ตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็คือช่วงล่าง ช่วงล่างในรุ่น Prerunner เนี่ยมีการปรับปรุงพัฒนาใหม่นะครับ Superflex Suspension ปรับจูน balance ช่วงล่างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังใหม่นะครับ ช่วงล่างยิ่งช่วงล่างด้านหลังเนี่ยปรับในเรื่องของแหนบแหนบซ้อนสามแผ่นนะครับ แล้วก็วัสดุแหนบเป็นแบบ High Tensile Steel มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ซึ่ง Feeling ในตัว Prerunner ยกสูงเนี่ยผมได้ไปลองแล้วช่วงล่างใหม่ มีความนุ่มขึ้นนะครับ อาการดีดด้านท้ายเนี่ยน้อยลงกว่าตัวเก่า ซึ่งตัว Z Edition เนี่ยช่วงล่างด้านหลังยังเป็นแบบเดิมอยู่ ยังไม่ได้ใช้แบบใหม่เหมือนตัวยกสูงนะครับ ก็คือช่วงล่างด้านหลังของตัว Z Edition เนี่ยยังเป็นแหนบซ้อน ห้า แผ่นอยู่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าที่มองว่าจะซื้อใช้เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกียร์อัตโนมัติ แล้วแล้วสนใจในรุ่น MID เกียร์อัตโนมัติอยู่ลูกค้าลองเทียบกับตัว Prerunner ยกสูง Entry ครับ ออปชั่นเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลย แต่สิ่งที่คุณลูกค้าได้เพิ่มมาก็คือในเรื่องของช่วงล่างที่มันนุ่มขึ้น เหมาะกับการโดยสารที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของความหล่อเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า Prerunner หล่ออยู่แล้วครับด้วยความบึกบึนของตัวรถแก้ม ซุ้มล้อโป่งทุกอย่าง มันดูบึกบึนมากขึ้น แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมมองว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ก็คือออปชันในรุ่น Entry เนี่ยหลาย ๆ อย่างมองว่ามันมันถูกพัฒนาขึ้นทำให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับผม ก็ส่วนในเรื่องของราคาในรุ่นย่อยอื่นในตัว Z Edition นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับผม แล้วก็มันจะมีรุ่น Standard ด้วยนะครับ ที่มันจะมีเขียนต่อท้ายด้านหลังรุ่นย่อยครับ เขียนว่า เอส ที ดี นั่นคือรุ่น Standard รุ่น Standard ก็คือว่าจะเป็นรุ่นที่ไม่ได้มีคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นแบบสีดำล้วนเลย ไม่มีตัดโครเมียมเหมือนตัวรุ่นที่มีคิ้วซุ้มล้อนะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับลูกค้าที่จะซื้อไปใช้ในบริษัทนะครับ หรือกลุ่มลูกค้าที่อยากจะซื้อรถไปใช้แล้วไม่ต้องการไปแต่งเพิ่ม ไม่อยากจะเปลี่ยนล้อแม็ก ไม่อยากจะแต่งอะไรเพิ่มทั้งนั้น รถมายังไงใช้อย่างนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าในรุ่นอ่า Standard ที่ไม่มีคิ้วซุ้มล้อเนี่ยนะครับ ราคารถจะถูกลงประมาณ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งเป็น choice ที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับผมก็ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้สรุปง่ายๆครับ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าจะซื้อ Z Edition เนี่ย เป็นผมผมมองตัว Entry พอละ เพราะผมมองว่าภายนอกภายในออปชันก็ไม่ต่างกันเยอะ ระบบความปลอดภัยมันก็เทียบเท่ากัน มีจอเหมือนกัน จอขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมมองว่าตัว Entry ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมอยากได้รถเกียร์อัตโนมัติ และก็เป็นสี่ประตูด้วย ผมจะไปเทียบกับตัว Prerunner เพราะว่าถ้าผมใช้ในครอบครัวเนี่ย ผมก็อยากได้รถยนต์ที่มีความนั่งสบาย ช่วงล่างนุ่มไม่แข็งกระด้างนะครับ ซึ่งผมมองว่าช่วงล่างใหม่ที่มันอยู่ในตัว Prerunner น่าจะตอบโจทย์ผมมากที่สุดนะครับ ยังไงก็ลูกค้าลองพิจารณาดู ลองไปทดลองขับนะครับ ลองดูสเปค ลองดูเรื่องของงบประมาณของคุณลูกค้านะครับว่า ตรงไหนรุ่นย่อยไหนเนี่ยที่มันตรงกับความต้องการของคุณลูกค้ามากที่สุดนะครับ อย่าเชื่อคำพูดผมนะครับ ให้ลูกค้าลองสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ เพราะการที่เวลาเราซื้อรถนะครับ ซื้อรถครั้งหนึ่งนะครับ มันอยู่กับเราหลายปี นะครับ เงินก็ไม่ใช่บาทสองบาทนะครับ แนะนำเลือกให้ดี ลองขับเชื่อตัวเรามากที่สุด รถเราเอง เงินของเราเอง เราเป็นคนซื้อใช้เองนะครับ พยายามอย่าไปฟังเสียงรอบข้าง ถามว่าฟังได้ไหม มันฟังได้ครับ ก็ ลองพิจารณาดู แต่คนที่จะต้องตัดสินใจในการซื้อรถก็คือตัวของคุณลูกค้าเองนะครับผม จะได้ซื้อรถไปใช้ได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องมา เอ่อเสียดายทีหลังว่าทำไมเราไม่เชื่อตัวเราเอง กลับไปเชื่อคนอื่นนะครับผม ก็ข่าวสารที่จะมาฝากกันก่อนจบคลิปนะครับ ก็คือเร็วๆนี้ในเดือนกรกฎาคม จะมีรถยนต์เปิดตัวใหม่ของทาง โตโยต้า นะครับ ซึ่งลูกค้าหลายๆท่านก็น่าจะทราบแล้วล่ะว่ารถรุ่นนั้นเป็นรุ่นอะไรนะครับ เนื่องจากสื่อสายยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆ แชร์กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเกิดรถรุ่นนี้เปิดตัวมาเรียบร้อย เดี๋ยวเซลตุ๊กจะนำข้อมูลมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเซลตุ๊ก แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ของเซลตุ๊กด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เซลตุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ